อ๋อ ร้อนออกหน้า ร้อนออกหน้าก็คือ <coughs> ร่างกายภายในร้อนนะคะ คือลมในตัวมันปะทุออกเหมือนกันค่ะ เลือดเป็นกรด เลือดเป็นกรดหรือธาตุมันร้อน ตัวมันร้อน ลมในตัวมันสามารถออกได้ทุกทิศทาง แต่ถ้าร้อนออกหน้าส่วนใหญ่จะเกิดจากลมกระเพาะอาหารและลมที่หัวใจ ลมที่หัวใจเกิดจากความเครียด ความหงุดหงิด วิตกกังวล หรือนอนพักผ่อนน้อย มันจะเกิดลมตรงนี้ ลมความเครียด หรือลมที่ท้องเกิดจากการย่อยอาหารไม่สมบูรณ์ ถ่ายยาก เป็นกรดไหลย้อน มันจะมีแก๊สลอยตีขึ้นมานะคะ พอตีขึ้นมาปุ๊บ มันจะบางคนที่ออกที่ทอนซิลนะคะ จะเจ็บคอ บางคนออกที่หูนะคะ หูดัง บางคนออกที่ตา ตาแดง ร้อนออกหน้าที่ออกผิว ดังนั้นแก้ยังไง ใบเตย ใบย่านาง รางจืดไปหามากินค่ะ แล้วก็ให้ลดการกินอาหารเผ็ดนะคะ ตามนี้ก่อน แล้วก็กินภู่หลานปรับธาตุไปด้วยนะคะ